ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ มาอยู่กับผมนะครับในเกม World of Tank นะครับผม เป็นเกมที่ผมชื่นชอบมากนะฮะ ตามประสาเด็กคนหนึ่งนะครับที่ชอบเกี่ยวกับพวกรถทงรถถังอะไรอย่างเงี้ย ดูนะฮะ เห็นแล้วฟินน่ะ เห็นแล้วแบบมันใช่อ่ะ สำหรับเด็กผู้ชายอย่างเรานะครับผม วันนี้จะไม่มีสาระนะครับผม ซึ่งคลิปอื่นๆก็ไม่มีนะครับผม <laughs> จะพูดทำไม นี่นะฮะมาดู แหมผมชอบเกมนี้มันก็ตรงนี้นะภาพก็สวยนะครับ และนี่ก็เป็นการทดสอบโปรแกรม อัดหน้าจอด้วยนะฮะ นี่นะครับเป็นรถถังที่ผม ได้เล่นมา เกมนี้นะเป็นเกมที่คลายเครียดได้ดีนะครับสำหรับผู้ใหญ่ นะครับผม ทุกคนหรือเปล่าไม่รู้สำหรับผมก็แล้วกัน คลายเครียดสำหรับผมอะ โหลดนะครับโหลดอยู่ จะเห็นได้นะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ เกมออนไลน์ที่มี ผู้เล่น หลากหลายประเทศพอสมควรนะครับ ดูนะเนี่ยมีใครบ้างดูนะผม มีฟิลิปปินส์ญี่ปุ่น ไทยนี่มีผมเนี่ยไทยฟิลิปปินส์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 ไทย ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น จะเห็นว่าญี่ปุ่นนี่เล่นเยอะนะครับเกมนี้ อ่ามากัน เกมนี้นะเราต้องเอาตัวรอดให้เป็นนะครับต้องมีชีวิตรอดนะครับผมเกมนี้ จะบูมบามเข้าไปเนี่ยตายตายอย่างเดียว นะครับเกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่ดีนะครับสำหรับคิดผมคิดว่าเกี่ยวกับยังไงอะแนวแบบสงครามโลกอะแนวประวัติศาสตร์อะ ผมก็ชอบพวก เรื่องสงครามโลกแล้วชอบแบบเรื่องประวัติศาสตร์อย่างเงี้ย ก็เลยมาลองเล่นดูนะครับ มีรถถังประเทศต่างๆนะครับที่เขาสู้กันสมัยนั้นนะ เพิ่งจะรู้ว่ารถถังเนี่ยมันก็มีประเภทนะครับมีเป็นประเภทแบบ tank destroyer นะครับ พวกรถถังพิฆาตรถถังด้วยกันเอง หรือว่าจะเป็น heavy tank รถถังหนักนะครับ light tank รถถังเบา medium tank หรือจะเป็น artillery นะครับเป็น ไอ้รถถังปืนใหญ่อัตราจรนะ ก็มันอีกแบบนะผม มาดูนะผมผมจะซุ่มอยู่แถวต้นไม้นี่นะครับ การซุ่มเนี่ยมันทำให้ศัตรูมองเห็นเรายากขึ้นนะ แหม มาทำไมเนี่ยเลียนแบบนี่หว่านี่เราซุ่มอยู่นะ เห็นปุ๊บจริงเลยนะผม โผล่ขึ้นมาโผล่หัวมาสิโผล่มาสิแหม ไม่กล้านี่หว่าเฮ้ย มาเองโดนแน่นี่แน่โดนเขาให้เป็นไงล่ะ อืม เรียบร้อยนะครับ งานหยาบแล้วว่ะของหนักนะครับเราต้องถอยนะครับ คันนี้นะครับของหนักครับผม เราสู้ไม่ได้นะครับผมนี่เป็น Heavy Tank ของรัสเซียนะครับ เห็นไหมครับผมบอกกันนะ โหทีมเราโห ทีมเรา เป็นไงฮะตายไปแล้ว ดีที่ผม ไหวตัวทันเนี่ยเอาตัวรอดเป็นยอดดีฮะ เกมนี้ไม่ใช่จะบูมบามบูมบามไปได้ง่ายๆนะผมเตือนไว้ก่อนเลยนะตอนนี้นะครับดูสกอร์นะครับดูที่บริเวณนี้ นะ ทีมเขาเนี่ยฆ่าไปสี่ส่วนทีมเราเนี่ยฆ่าไปสาม ซึ่งเราเสียเปรียบอยู่นะครับ อ้าว ไปแล้วเพื่อนเราจะรอดนะครับเนี่ยดูท่าแล้ว เข้ามาหลบตรงนี้นะครับ อ่าเป็นไงล่ะพวก อืมเสร็จพี่น้อง ดูด้วยนี่มันระดับไหนมาแห่โทษทีพี่มัน hardcore เว้ย ตรงนี้นะครับคือเรา ยิงไปสองนัด นัดหนึ่งเก้าสิบแปดอีกนัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะแล้วก็ kill ไปหนึ่งคันเนี่ยเป็นรถถัง kill เป็นหนึ่งนะครับผม ดูนะตรงนี้ ต้องโดน ถ้าเรายิงมันตรงนี้เรียบร้อยนะเราจะโดนมันจับได้ ต้องถอยก่อนนะครับ ถอยออกมานะ โอ้โหทีมเราเพลี่ยงพล้ำมากครับผม เราถอยมาแล้วยิงเข้าไป แม่งไม่โดนครับผม ถอยมานะให้ต้นไม้บังยิงเข้าไปเรียบร้อยครับผมโดนไปหนึ่ง สองไม่เข้าครับ สามเข้าครับ สี่ครับผม นัดที่ห้าครับผมไม่เข้าครับอีกนัดเดียวมันจะตายแล้ว นัดที่หกเรียบร้อยครับเสร็จครับ นี่ฮะเราต้องถอยมา ถ้าเรามายิงตรงนี้เนี่ยมันจะโปร่งใสเห็นนะแล้วมันจะเห็นเรา นะครับมันจะยิงกลับมาได้ เห็นไหมฮะการเอาตัวรอดเนี่ย มันต้องเป็นยอดคน แหม อ้าวเราตรวจพบครับมันมาอีกแล้วโอ้โหนี่ของหนักเราไม่สู้ครับของหนักเราต้องรีบไปนะผม ของหนักเราไม่เล่นนะฮะ การเอาตัวรอดเป็นยอดคนอยู่แล้วล่ะ จะทำยังไงให้เพื่อนเราเห็นไหมให้เพื่อนเรายิงมันอุ้ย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  อีบ้ามันเห็นกูได้ไงเนี่ย โดนนะผม อุ้ยมันยิงโดนเราครับผมโอ้ยมันเล่นเราครับ อุ้ยมันเล่นเราครับ อีกนัดเดียวอืม โดน โทษทีพี่มัน hardcore เว้ย อยากนะอยากป่ะ อุ้ยเพื่อนเราจัดให้ครับผม แหม artillery ยิงไกลมาเลย ยิงโด่งมาเลย ถ้าเราอยู่นิ่งๆแล้วก็จะโดนปืนใหญ่ของเขานะครับยิงย้อย มาใส่เรานะครับใส่หัวนะฮะ เราต้องขยับนะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมเราเพลี่ยงพล้ำเป็นอย่างมากนะครับผม ผมก็ไม่รู้จะไปไหนครับตอนนี้มืดแปดด้าน ซุ่มตรงนี้ก่อนนะครับผม ข้างบนหัวก็มีหนึ่งคันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทดลองนะฮะ ทดลองอัดใช้โปรแกรมอัดหน้าจอพูดมันมาแล้ว มันรู้ได้ยังไงอ่ะ มันมาแล้วครับมันเห็นผมแล้วมันยิงผมครับ โอ้โห
Yeah.